สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้นางมาหาหน่อไม้ มากับยายจิก เพิ่นกำลังกินหมากแมวอยู่วับๆ อยู่พู้น ตอนนี้ก็ประมาณ 2 โมงกับ 12 นาทีพี่น้อง บรรยากาศมืด มืดมืดครึมครึม ครึมครึมลมลมพู้น ส่ายกล้องเลยคุณย่าบัดคำ นอนเวยวับๆ ถ้าบัดลมเท่านี้นะ ขนาดอยู่โก้นห้วยยังลม ฮอดห้วยเลยเด้อพี่น้องทุกคน หาหน่อไม้หนวดตอก ว้า หน่อไม้ถ้าบัดใหญ่แท้ กระทับนี่ก็พอดีอยู่ได้ปอก ด้อยเหลือกระต่าเด้อ กระต่าห่าง แม่น เลาะไปเรื่อยพี่น้อง ยังบ่เห็นจักหน่อดอก ฮอดห้วยเลย ไปนั่งย่างน้ำ หนาวบ่หนาว ย่างน้ำ หน่อไม้มันก็สิอึดแน่นั่นล่ะพี่น้อง เพราะมันเป็นฤดูแล้ง จะเข้าฤดูแล้งเนาะพี่น้อง ก็ส่องหาบ่อนมีบ่อนบ่มีนั่นล่ะพี่น้อง มีบ่มีก็ซอกเบิ่ง ป๊าด จะบัดเลิกแท้จิก เออ จะบัดเย็นแท้น้ำนะ กว่าลมนะ ถ้าบัดลมแท้ บรรยากาศพี่น้อง คันว่าบ่ได้หน่อไม้ก็ต่างว่ามาเที่ยวชมวิวนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อ มื้อนี้คอนางก็แหบพี่น้อง จักเป็นหยัง ยังสิถ่ายไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง ถ้าว่าบ่มีก็บ่ว่ากัน คนหาได้จิก นี่นะ นี่ เขาหักเอาเลย นี่ เออ โอ้ย มีแต่เสียงลมแซวๆ มันก็บ่มานคือเก่าแลยามนี่พี่น้องหน่อไม้ โอ้ย ยายจิกเพิ่นได้ย่อหน่อหนึ่งนับอยู่เทิงพู้น ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่มี บ่มี โอ้โห นกซะบัดใหญ่แท้นั่นนะ พู้ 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 เจ๊ก นกซะบัดใหญ่แท้นะพู้น เออ ซ้ำห่าน จักแล้วซะบัดใหญ่ เปิดกล้องนั่นก็บ่ทัน บ่แล้วอีมุม ฮะ ตัวจะเห็นอันใกล้ๆ ซะบัดใหญ่แท้ จักใหญ่บ่ใหญ่ซ้ำเป็ด นกซะบัดใหญ่แท้ แสดงว่ามันยังมีบุญอยู่ มันหลบ มันพ้นตาคน คนลาวเขามักยิงแท้นกนะ ยังแสดงว่ายังมีบุญนกตัวนี้ ถ้ามันไปอยู่ทางพี่น้องทางไทยน่ะ คือสิยัง คือสิรอดอยู่ มันพื้นนก บ่มีพี่น้อง มื้อนี้มากินลมชมวิวนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เลาะไม้ เลาะป่า เลาะดงนำกัน นางมาจากยอดเลย มันสิแม่นคือเฮาเว้าเลยเนาะ บ่มีสิเมือพอ
มันบ่ซุ่ม
มันบ่ซุ่ม น้ำหมอก มันหนาว มันบ่มีน้ำหมอกเด้
สองสามมื้อนี่บ่มีน้ำหมอก
โอ้ เพิ่นได้ยอดไม้ไล่ สองหน่อเพิ่นแหกมาน ป๊าด น้ำใสปลาซิวแล่นหลุดๆ พี่น้อง โอ้ ย่านบ่หมานแท้ๆ แล้วมื้อนี้พี่น้อง หากะได้สองยอดหนึ่ง ของหากะใส่จักหน่อยเด้อ บ่ว่ากัน แต่เก่ามันก็อุลุอุลุอยู่แล้วหน่อไม้นะ จะมีเขียดทรายจริง เลาะไปเรื่อยพี่น้อง ยังบ่ได้จักยอดอยู่ทางนะ อีกเพิ่นได้เลยพี่น้อง สามยอด พอดีปอก สามนี่มันหักบ่ได้นะ นางนั้นยังบ่ได้จักยอดพี่น้อง จนว่าสิเลาะครึ่งห้วย น้ำชับบัดใสแท้ เขียดทรายบ่ เขียดน้อย เออ ผัดของบ่ได้ถือมา
ถิ่มลงกระตา บ่ต้องหา
เขียดทรายพี่น้อง
คนป่วยอยู่เลยนี่เนาะ
แม่น
นี่ใช่บ่นี่ คือเห็นตัวเดียว
อ๋อ สองตัวแล้ว อ้าว เหี่ยว
เขียดทราย
สองตัวสามตัวมีอยู่เด้ นะ เออ หมานหมานจิก สามตัวแล้ว แต่พ่อเขาจะควยเนาะ
แม่ เอาก็มันเนาะ
ปูนอะ ดีดี ดี ไปขึ้นไปซะตัวนั้นน่ะ แต่พ่อเขาจะควย ไปแล้ว ผู้ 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 ไปแล้วผู้ แค่บัดใหญ่นี่แม่นบ่เขียดคำ แม่นบ่เขียดโม่
เขียด
แม่นเขียดทรายอีหลี
ตัน
อันนั้นแม่นบ่ อันนี้นะติดสองโต ตายตัวนั้นแม่นบ่
บ่ ยังอยู่เลย
เออ ยังแรงอยู่ อันนี้ โอ้ย อีหยัง
อีหยัง อีหยัง
เขียด
เขียดหยัง
เขียดอันนั้น
เขียดจะตัน
เขียดสตัน
เนาะ ยังดีอยู่เนาะ
ยังดีอยู่ มันมานมื้อนี้นะ อ่ะ ไปเลย ลูกมือเข้าไปเลย มันไปซะตัวนั้น เต็มกำมือหั่นละ แม่นบ่ เออ เขียดสตันบ่ ลูกอึ่งบ่จักเกก
บ่ เขียดสตัน
เขียดสตัน มันคือลูกอึ่ง เพราะเขาจะควย เต็มกำมืออะเนี่ย
เห็นเป็นตาเนาะ
โอ้
มันออกบ่
เป็นตาย้านเขียด บ่ได้กำคือว่าลุยๆ ในมือนี่ อ้าย สับอันนี้ นี่ นี่ สับบักใหญ่ นี่ นี่ นี่
ไปแล้ว
โอ้ ลูกนะโอ้
ย่าเอา นี่ไงมือเลย
เออ หั่นน่ะ กอกหมอกอยู่นะ
งามก่อน เบิ่งกระตานั่น
จักสิไป <laughs> จักสิอยู่ จักสิไป เขียดก็บ่มีของใส่
ได้บ่ ได้เด้อ ได้เลย ได้เด้อ
เฉพาะหน้าเสวยแล้วว่าหลายๆ เด้อจิ
บ่ มาคอยบ่ ตามมา
จักมื้อพุ่นแหละ ป๊าด พี่น้อง ลม ลมพุ้น พากันย่างเลาะหาเขียดทราย ทั้งหาหน่อไม้พร้อม
ได้อยู่
มีหมากหินแห่ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง เลาะไปเลาะมาว่าสิบ่ได้หน่อไม้ พาไปได้เขียด เลาะไปลองเบิ่ง หัวเขียดทรายพี่น้อง เขาเอาเบิดแล้วเนาะ ที่ตะบนเขาขวดพู้น หาทั้งหน่อไม้ หาทั้งเขียดได้มันนี่พี่น้อง
บ่มา
มันได้ลมนะ ถ้ามันแห้งแท้ มานบ่ ตกออกอ่ะ ไปตามีอยู่ตัวนี้นะ เขาสิเอาเบิดแล้ว เออ เอา
ที่เขาได้อยู่ เขียดน้อยก็ว่ามีจ้ะ
เงื่องก็สิมีเจ๊ มีแต่เสียงลม วุ่นวันวุ่นวันอยู่ ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆ พี่น้อง เขียดหาหน่อไม้ก็บ่มาน เขียดก็บ่มาน ก็สิได้กลับเมือเลยพี่น้อง ก็ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ ที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนาตาลีพี่น้อง มื้อนี้มาก็บ่มานปานใด ขอโทษขออภัยขออนุญาตนะคำ ไปแล้วสบายดีจ้า สวัสดีค่ะ